ตรงนี้จะมาแนะนำการตั้งสายแบบง่ายๆด้วยการเทียบสายทีละคู่ เริ่มจากเทียบสายหนึ่งกับสายสอง ใช้นิ้วกดสายสอง เฟตที่ห้า แล้วก็ดีดสายสองสายหนึ่ง ตั้งสายสองให้เสียงตรงกับสายหนึ่งโดยที่หมุนลูกบิดขึ้นไปเรื่อยๆให้มันเป็นเสียงเดียวกันนะครับตรงแล้วจะได้เสียงระหว่างสายหนึ่งแล้วก็สายสองที่ตรงกัน จากนั้นให้เทียบสายที่สามกับสายที่สองโดยการกดสายสามเฟตที่สี่ดีดสายสามกับสายสองเทียบกัน หมุนสายสามขึ้นไปให้ตรงกับสายสองจะได้สายสองกับสายสามที่เสียงเดียวกัน จากนั้นให้ตั้งสายสี่เทียบกับสายสามโดยการกดกดที่เฟตห้าสายสี่ดีดสี่สามสี่สามจูนสายสี่ขึ้นไปให้เท่ากับสายสามให้เป็นเสียงเดียวกันจะได้เสียงที่ตรงกันระหว่างสายสี่และก็สายสามเหมือนเคยเทียบสายห้ากับสายสี่ด้วยการกดสายห้าเฟตที่ห้าแล้วก็ดีดห้าสี่ห้าสี่ห้าสี่เทียบสายห้าให้ตรงกับสายสี่โดยการหมุนประกอบกับการใช้หูฟัง จะได้สายห้าที่มีเสียงตรงกับสายสี่ สุดท้ายตั้งระหว่างสายหกกับสายห้า ด้วยการกดเฟตที่ห้าสายที่หก แล้วก็ดีด หก ห้า หก ห้า จากนั้นจูนสายหกให้ตรงกับสายห้า จะได้เสียงที่ตรงกันระหว่างสายห้าและก็สายหก เรียบร้อยครับ